ผู้ชายอะค่ะที่ชอบเอาเลียขา ติดตามตลอดทั้งกลางวันกลางคืน สร้างความสนิทสนมเนี่ยส่วนมาก ในสังคมไทยของเราเนี่ย จะเล่นชู้แล้วก็นอกใจคนรักคู่ครองของเราเป็นจำนวนมาก เพราะเลียขา เพราะผู้หญิงนอกทั้งหลายค่ะ บางคนเป็นระดับผู้นำท้องถิ่นนะคะ เอาเด็กมาเป็นเลียขาตั้งแต่อายุยังน้อย พอเขาเริ่มโตมาแล้วเขาเริ่มแต่งตัว เขาเริ่มแต่งหน้าแต่งตา เขาเริ่มใส่เสื้อผ้ารัดรูป สร้างความสนิทสนมกับผู้นำ พอเขาโตเป็นสาวขึ้นมาหน่อยนึงก็เอากันเองค่ะ สุดท้ายก็ร่วมลงทุนด้วยกันจนเสียเงินเสียทองมากมาย แล้วก็ไปกันไม่รอดทำให้เสียอนาคตทั้งสองฝ่าย ผู้ชายก็เสื่อมจากกุศลธรรมเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าดิฉันนะคะ มีคนรัก เป็นระดับผู้นำ แล้วพาเลียขาเดินตามตูดตลอดเวลา เวลาลงพื้นที่ก็เอาไปด้วยทั้งกลางค่ำกลางคืนเนี่ยค่ะ ดิฉันมองว่าผู้ชายคนนี้กับเลียขาเล่นชู้กันค่ะ และผู้ชายคนนี้จะใช้อำนาจหน้าที่มิชอบธรรมไปผลักดันเลียขา ให้เติบโตมิชอบธรรมทางด้านการงานตามมาเช่นเดียวกันค่ะ ผู้ชายคนไหนที่ชอบเกี้ยวกอดผู้หญิงปากว่ามือถึง หรือว่าสนิทสนมกับผู้หญิง ก็จะสนิทสนมกับเลียขา แล้วก็ให้สิทธิพิเศษในการดูแลเพจ ดูแลส่วนต่างๆ หรือใช้ชื่อของผู้หญิงเปิดรับบริจาคเงินส่วนกลาง เข้าไปช่วยในส่วนต่างๆ ก็ตามค่ะ บางครั้งนะคะ ใช้เพจของตนเองเนี่ยรีวิวโปรโมทสินค้าให้กับญาติพี่น้องให้กับพ่อแม่ของเลียขาประเภทอย่างนี้มากเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าได้ผลประโยชน์ร่วมกัน ยิ่งตำแหน่งโต ยิ่งตำแหน่งสูง ยิ่งใช้อำนาจหน้าที่ไม่ชอบธรรมผลักดันกันเติบโต แล้วก็ให้ผู้หญิงเลียขา ผู้หญิงที่มีพฤติกรรมเกาะเหมือนเห็บหมาอย่างเงี้ย มา ใช้ ประโยชน์ร่วมกับผู้ที่มีอำนาจแบบนี้ไม่ชอบธรรมเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสมมติว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนรักของดิฉันนะคะ คนทั่วประเทศ จับตาดูแล้วก็เอาความชั่วของผู้ชายคนนี้กับเลียขา ออกมาเปิดเผยให้เขามีพื้นที่ในสังคมยืนในทางที่ดีงาม เพื่อที่จะไปกระทำการมิชอบโดยตำแหน่งหน้าที่ของการงานของตัวเองก็ตามค่ะ